ข่อยคันแข้วพ่อใหญ่อันนึง
เดี๋ยว อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ
ไฟกำลังฮ้อน เจ้าก็นั่งตั้งหม้อแท้เด้อนี่
เอา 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 ตั้งกล้องนำก็บ่ทันนะครับ
อันมื้อนั้นเนาะ โอปอเพิ่นลอยทาย
เบิกทรัพย์
สิไปเฮ็ดอีหยัง ว่าซั่น ข่อยเก่งเด้ ข่อยสิไปเอาตัวละหมื่น ข่อยว่าข่อยสิเอารวยจักบาทแน่นะ ข่อยว่าจังซี่เนาะ บาดโอปอเพิ่นลงคลิปไปเนาะ โอ้ เว้ามาข่อยสูนจนสั่น คันแข้วว่ะ
ปกติไม่โดดเข้ากล้อง
เพิ่นคอมเมนต์มา
อืม
เพิ่นว่าเบิกทรัพย์ คันงวดนี้บ่ถืก ข่อยสิเสกข้าวสารใส่ท้องเจ้าเด้ เพิ่นว่า โอ้ย ตายแล้วเนาะกูเนาะ หมอผีสิย้านเสกข้าวสารในบาดนี้ซะเนาะ เขาเจ้าสิเสกข้าวสารใส่ท้อง คันมันบ่ออกว่าซั่น
เอฟซีคู่
เอฟซีคู่แหม ให้มันถืกได้แม่ ข่อยสิเสกหนังควายนี่ใส่ท้องเจ้า ข่อยสิจี้อยู่ในท้องเจ้าพ่อ ข่อยสิจี้หนังอยู่ในท้องเจ้าพ่อ มันแตกสามตัวได้แม่ ข่อยว่า คันบ่ถืกข่อยก็สิไปให้ปู่อยู่ลานพญานาคพุ้นล่ะ เพราะว่างวดนี้ข่อยมั่นใจคักคัก ที่แรกว่าสิอักซื้อผู้เดียว ซื้อผู้เดียว อันได้เงินผู้เดียวก็น่าว่าซั่น มื้อนั้นเพิ่นละลอยทาย เอฟซีละคอมเมนต์มาเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นข้าวสารเต็มท้องแล้วบ่จักท้องไข่ จังใดสิเสกข้าวสารใส่ท้องเบิกทรัพย์วะนี่แม่ เบิกทรัพย์สิเอาไปนึ่งกินกับแจ่วได้บาดนี่ซั่นดอก ข่อยเลยว่า โอ้ย ถืกแม่แม่เนาะ ก็สิว่ามื้อนั้นสิไปซื้อเขียนไว้ใส่กระดาษว่าสิไปซื้อตัวนี้เนาะ นั่งลังเลอยู่หลายมื้อ ซื้อบ่ว่า สิถืกกินหรือสิถืกเลขเนาะ ว่าซั่น ซื้อบ่ว่า นั่งคิดไปคิดมาเลยว่า เอ้า ได้เป็นได้ เสียเป็นเสีย ใจนักเลงว่าซั่น สิทุ่มมันตัวนี้ตัวละหมื่น ฝันคักหลาย อันหลังจากเอาเริ่มแรกก่อนเนาะ มื้อนั้นปู่ฤาษีมาเข้าฝันว่าคันอยากถืกเลขให้อีหลาน่ะตั้งโต๊ะบวงสรวง แล้วก็อีหลารำเองเปิดเองเด้อ ก็ถืกเท่านั้นตัวเลข เพิ่นว่าก็เลยลองเบิ่งว่าเพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นสิขี้ตั๋วหรือว่าอีหลีเนาะ ปรากฏว่าถืกตำลาวน่ะสองงวดติด สีคือๆ ว่าซั่น หลังจากนั้นมาถืกตำลาวมา มันก็มีมื้อนั่นน่ะ เพิ่นฝันเพิ่นมาบอกเลขไง เพิ่นว่า เพิ่นย้ายเอา ที่แรกเพิ่นย้ายเอาอ่างพญานาคเบิกทรัพย์มาไว้ข้างศาล หน้าศาล ศาลปู่ ก็เลยว่าตา ผู้ชายชุดดำเนาะ เจ้าเฮ็ดอีหยัง เจ้าย้ายมาเฮ็ดอีหยัง อยู่หม่องเก่าก็ดีแล้ว สิหาองค์ย่ามาให้ เลยว่า บาดย้ายมาเห็นบ่ อ่างข่อยแตกหมด มันเป็นคือจั่งโอ่งปูนสมัยโบราณน่ะแหม แตกกระจายเลยแหม เพิ่นละหันขึ้นหน้าขึ้นมาแนม แต่ว่าบ่เคยเห็นเด้ ดีตัว มันสิได้แตกสะแตกซ่าย เพิ่นได้ว่าจังซี่ เอา มันสิแตกจังได๋ก็อ่างติแตก ข่อยเลยว่าก็เลขมันสิแตก เพิ่นว่า บัดเถียงกันอยู่ บัดมีคนย่างเข้ามาในลานพญานาค อันนาคเทวีเนาะ อาจารย์ต้อมเพิ่นตั้งให้แล้ว บาดนี้ มาอีหยังล่ะยาย ว่าซั่น มาขอเลข ขอจังใด ข่อยจัดสวนธรรมพ่อใหญ่อันนี้ก็จัดสวนธรรมบ่ทันแล้วอยู่ สิขอหม่องใด ว่าซั่น บ่มีหม่องให้ขอ เพิ่นเอาแมคโครน่ะโจกเอาน้ำรอบโพนออกหมดแหม เข้าไปขอก็บ่ได้อยู่หั่นน่ะ บาดนี้พ่อใหญ่ที่เฮ็ดอันอ่างแตก เพิ่นได้เงยหน้ามา หม่องนี่ล่ะ หม่องเพิ่นสิตั๋วเฮาหรือว่า มันสิขาดเฮาสิได้เงินบุนี่พี่น้อง อีหล่า เพิ่นว่า มึงกะสิยากหยัง กูสิให้เลขมึง คันอยากถืกคักถืกแน่หลาย เลขเป็นหยังคืออยากถืกแท้ เพิ่นว่า เอาอยากรวยเนาะ ก็เลยว่าจั่งซี้ มึงเอาไปแจกเขาโลดเด้อ เอาไปปล่อยให้เขาซุ่มเขาย่างมานั่นน่ะนะ ให้เขาเบิดซุคนโลด ให้เขาไปรวย เพิ่นว่า อันนี้ฝันอีหลี สาบานได้ ฝันอีหลีเด้ นะ ฮ้ายอยู่ในใจ อย่าฟ้าวฮ้ายเด้อ มันฝัน นอนหลายฝันหลายเนาะ เพิ่นว่า เอาไปซื้อ 749 มึงก็ซื้อจักพันคูณพัน มึงสิบ่ได้เงินล้านอยู่บ่ เพิ่นได้ว่าไปตั้งโต เพิ่นว่าจังซี่ ตัวใดก็พอ ว่าซั่น 749 แห่ข่อยเอาไปบอกเขาว่าล่ะ ว่าซั่น บอกเขาโลด ว่าซั่น เขาเจ้าได้เลขเบิดซุคนในฝันน่ะนะ เอาไปแจกเขาโลด 749 เพิ่นได้ว่าจังซี่ บอกเป็นโต มื้อนั้นออกตำลาว 94 จำได้บ่ มันสิออกบ่เลขไง ข่อยว่า ข่อยก็เลยกลับหัว 746 ข่อยไปหยอดหม่องละพันคูณพัน อันมื้อเช้านี่ไปเมียงทองมาดิ ไปหยอดอยู่สองสามหม่องนะ ไปหาเลข 749 กวาดเบิดแล้วก็ยังแต่ 746 กวาดต่อ บัดนี้กลับหัวเอาหั่นนะ แต่ว่าตรงกับที่ว่าที่ท้วงกันหั่นนะ ข่อยมัก 4994 มันสิออกบ่ เอฟซีว่า มันสิออกโตเก่าบ่ ข่อยมัก 4994 จังใดก็มีสี่เลขงวดนี้ เพราะว่ามื้อนั้นไปอันบ่อพญานาค อันนี้ไปอีกหม่องหนึ่งเด้ อันนี้บ่ฝัน ไปนั่งขออันเพิ่น ไปเทื่อใดถืกเทื่อนั้น เลข 4 มันลอยมา ขอเทื่อใดก็หลับตาลงก็เห็นเลข 4 ลอยมา โตที่สองเป็นเลข 5 เด้ อยู่ลานพญานาค แต่ว่าข่อยหาบ่มัก 54 มันออกยาก แต่ว่าซื้อกันไว้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้สิเอาโตแข็งๆ ให้เท่านั้น
จาก 6 ค่ำเป็น 7 ค่ำ
แต่ว่าเลข 4 น่ะชัด ก็เลยมาคิดใส่ว่าเลขปู่เพิ่นให้มาน่ะ จังใดก็สิมี 4 งวดนี้ 749 แล้วก็ ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ มาฝันว่าหมู่ของลูกชายนะตกน้ำตุย ตุยคักตุยแน่ ก็เลยโทรถามว่าบักหลา หมู่ของบักหลานั่นอายุเท่าใด 17 ปี 17 ปี นี่ล่ะ ก็มักนี่ล่ะ 79 78 นี่ล่ะ 79 มันดังหลาย มันบ่ออก สิออก 78 ก็บ่จักเนาะ มันสิลงตัวหนึ่ง เทิงโอปอเพิ่นก็ฝัน เบิกทรัพย์ก็ฝันว่ารถเก๋งเสีย ท้ายน่ะ 78 อันนี้ตัวกัน 38 นำซุงวดเนาะค่ะ
ตัวกัน 38 ตัวเน้น 78
ตัวนี้ ตัวนี้จัดไว้นะ คือตัวที่ปู่เพิ่นมาเข้าฝันบอกเป็นตัวก็
ตัวใดจัดหนักครับ ตัวใดจัดหนัก
749
749 จัดหนัก
749 นะครับ
คันถืกนี่ โอ้ย พี่น้อง สิเลี้ยงเบิดสุคนเลย มากิน มากิน มากิน
สิได้มากินเด้อ
บวงสรวงสิเลี้ยงเบิดสุคนเลย
คันออกตัวใดเบิกทรัพย์
749 อย่าตั๋วเด้อ อีพ่อเอ้ย เขาสิปล่อยไว้ได้บาท
ถ้าออกตัวนี้นี่มาเลยบ่เบิกทรัพย์
มาเลย สิเลี้ยงฟรี
ยังตัวจริง
ตัวไหนครับ ตัวไหน
749 นี่ล่ะ
จัดไว้หลายปานใดแล้วจ้า
อันมันหลายหม่องแม่ ย่านเขาเจ้าบ่จ่าย หม่องละพันคูณพัน เจ้านั่นก็พันคูณพัน เจ้านี่ก็พันคูณพัน มื้อเช้าบ่คักเขาเมี่ยงทองไปจัดอยู่สามเจ้า ซื้อให้ข่อย เฮ็ดให้ข่อยแน่พันคูณพัน ข่อยว่า 749 ข่อยว่ากลับไปกลับมาเด้อ ข่อยว่าจั่งซี้นะ ให้กลับไปกลับมากลับ 749 947 497 ให้เขาเจ้ากลับไปกลับมาจั่งซี้นะ บาดนี้ตูนนี่ซื้อบ่หลายเด้ อย่าว่าออกเด้อบาดตานี่
ตัวใด
746 ซื้อบ่หลายเด้ แต่ก็เลี้ยงได้อยู่
ตัวกัน
ตัวกันก็เลี้ยงได้อยู่ 746 นี่
ขอให้มา
มันฝัน
ขอให้มาสองตัวนี้เนาะ
แม่น ถือสาม
746 749
ไปบนอยู่สามหม่อง
โอ้
แต่ว่า 64 นี่ไปตรงศาลอันของแม่ติ๊ก ศาลปู่ศรี เลขอันนั่งสมาธิเอาได้ 64 กับ 61 มันตรงกันตัวนี้ 64 นี่ 46 นี่ข้อยย้าน ย้าน ย้านมันออก ตัวเฮาซื้อหน่อยๆ นะย้าน แต่ว่าให้มันออก 749 นี่ล่ะ ตัวปู่บอกนี่ล่ะ เขาจังสิถืก บอกไผก็บ่เชื่อนะ งวดที่แล้วนั่นเขาอยู่เด้อ เขาเลขนั่งเอา แต่ว่าหันบ่มักซื้อ 52 ไปนั่งเอาบ้านแม่ติ๊กงวดที่แล้วนะ ไปเขาภูมิเพิ่น ภูมิเจ้าของบ่เข้า แต่ว่าตัวนี้ก็ซื้อหลายเนี่ย รถเก๋ง